สวัสดีจ้า อืม มาพ้อกับน้องหญิงอีกเช่นเคยเนาะมื้อนี้ มาพ้อกันแล้วมื้อนี้มีข้าวเหนียว ร้อนๆแล้วก็น้ำพริกหนุ่ม จ้ะน้ำพริกหนุ่ม น่ากินบ่เนี่ยเห็นบ่ น้ำพริกหนุ่มแล้วก็ หมกปลาช่อน แบบหมกแบบอีสานอีสาน อีแม่เราหมกให้กิน เดี๋ยวก่อนเด้อ เบิ่งก่อนหน้าตามันเป็นจั่งใด อันที่ว่า หมกปลาช่อนน่ะแบบแบบว่ามันใส่ไข่ว่ะ แบบว่าหมกปลาช่อนใส่ไข่แบบนี้แหม นี่ใส่เบิ่งก่อนนี่นี่หมกปลาช่อนใส่ไข่แบบนี้พี่น้อง จักมันเฮ็ดจั่งใดดอกใส่เครื่องใส่หยังหลายโพด แม่เลาเฮ็ดสู่กิน เดี๋ยวเด้อ เนี่ย คีบเบิ่งก่อน ซิมเบิ่งก่อน มา คนคำข้าวโลด อืมฮ้อนห่วยๆเลย กินข้าวเช้าพี่น้อง มากินข้าวเช้านำกันกับน้องหญิงเด้อจ้า มาเด้อมาเด้อ เนี่ย ข้าวข้าวนอนเลย <laughs> มื้อนี้ อยากน้ำพริกหนุ่ม อืม แซ่บ ข้าวก็ร้อน อืมข้าวร้อนมีแต่แนวร้อนๆเนาะ จ้ำเขาว่า เขาว่าจ้ำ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  แล้วก็คุ้ย คุ้ยกิน อืม <laughs> อืมอีแม่เลาเฮ็ดแซ่บเอง ข้าว มัน เบิ่งสีสุดนี่มื้อนี้ ส่งท้ายสงกรานต์ มาแนวแบบ แบบเนี้ย <laughs> สบายๆของปั่นสบายๆ พากันกลับ อั่น จากสงกรานต์แล้วมั้งเนี่ย น้องหญิงก็ไม่ได้ไปไสดอก ขายของอย่างเดียวแหละ อืม จ้ำแจ่ว อืม มันห่อหมก อั่น ปลาช่อน ปลาข่อว่ะ ภาษาอีสานว่าปลาข่อ ภาษาโคราชว่าปลาช่อน ปลาช่อน เขาเจ้ามาขาย โลละร้อย ซื้อไว้ ตัวบักใหญ่หนึ่งแหม อยากเฮ็ดหมกกินนะ ระวังกิน มันมีก้าง ข้าวเหนียวอีกแล้ว ปั้นว่า ลูกข้าวเหนียว แต่ปั้นข้าวเหนียวติดมือ จ้ำ อันนี้มันแม่นหัวมันบ่บัง ว่ามีหัว เอาบ่แม่นหัว ตัวมัน กินโดนก้าง ระวังอยากกินปลา กินถือก้างมันติดคอแยดเด้ แซ่บอือ อืม เห็นบ่เนื้อปลามัน ตุ้ยเลยเนื้อตุ้ยเลย อืม อื้อหือ ยำถือเครื่อง หอมหอม แมงวันก็หลายพี่น้องเอ้ย ตื่นเช้ามามันก็มาโลด อืม กว่าจะได้กินก็ตีกับแมงวันก่อน นะ แซ่บ กินแซ่บ ปลาช่อนมีไข่หรือเปล่าหาเบิ่งก่อน บ่มี ไข่ปลาช่อน หากินยาก บ่ค่อยมี อืม เอาล่ะกินซ้ำอิ่มพี่น้อง ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องหญิงหน่อยเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้น้องหญิงไปก่อนเด้อจ้าบ๊ายบายจ้า